หนุ่มวังทอง หลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธอ อยากเจอยอดหญิง อยากฝากชีวิต อยากคิดหมายปอง
สุดจริงๆ ครับพี่น้องครับ เสียงสดๆ ของไรอัล และยิ่งได้มีโอกาสไปยืนฟังด้านหน้าเวทีพี่น้องครับ ขนลุกครับ เสียงนุ่มกังวานแบบอบอุ่น มีพลัง ทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในคนนี้จริงๆ นะครับพี่น้องครับ ยกให้เขาครับ ไรอัลกาจบัณฑิตพี่น้องครับ กราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งสู่ผู้สู่คนนะครับ FC น้องอุ๋งอิ๋ง และขาดบ่ได้เลยคือ FC น้องไรอัลทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะ จังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานจักหน่อยนึงนะครับ มื้อนี้นะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงที่อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว ส่วนพี่ไรอัลนะครับ ไปทำการแสดงที่นนทบุรีนะครับ ตลาดชวนมั่งมี เริ่มเวลา 19.00 น. นะครับ หรือ 1 ทุ่มตรงนั่นเองนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดไปให้กำลังใจอยู่หั้นนะครับ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาข้างต้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อคืนนี้นะครับพี่น้องครับ ผมได้มีโอกาสเป็นครั้งแรกที่ได้ไปยืนเบิ่งน้องไรอัลด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องครับ สมแล้วครับกับการรอคอย สมแล้วครับกับรางวัลที่น้องได้มาทุกๆ รางวัล บ่ว่าสิเป็นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดในปี 65 หรือนะครับ รางวัลอะไรต่างๆ อีกมากมายนะครับพี่น้องครับ อยากให้พี่ให้น้องคนที่นะครับ ยังบ่ได้มีโอกาสไปเบิ่งน้องไรอัลด้านหน้าเวทีนะครับ ได้ไปสัมผัสกับบรรยากาศเหล่านั้นพี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมต้องขออนุญาตและขอบพระคุณนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขาดไม่ได้เลยผู้บริหารของยุ้งข้าวเรคคอร์ด และลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ ต้นสังกัดของศิลปินทั้งสองคน บ่ว่าสิเป็นน้องไรอัลหรือน้องอุ๋งอิ๋ง ที่สร้างสรรค์ผลงานสร้างโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ การฟีเจอริ่งกันระหว่างอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับน้องไรอัลในบทเพลงหมอดูหมอใจนั่นเองนะครับ เฮ็ดให้นะครับ หลายคนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ ได้รู้จักได้เข้าไปสัมผัสน้องไรอัลอย่างเต็มตัวพี่น้องครับ บอกได้เลยครับ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ ผมได้ติดตามเบิ่งติดตามชมนะครับ และเข้าไปดูช่องต่างๆ นะครับ ผู้ใกล้ชิดของน้องไรอัล หาทางออกบ่พ้อพี่น้องครับ และยิ่งเมื่อคืนนี้ได้มีโอกาสเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ไปชมน้องไรอัลด้านหน้าเวที สุดจะประทับใจ สุดจะอบอุ่นนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมจริงๆ นะครับ ที่ได้ไปเบิ่งศิลปินลูกทุ่งนะครับ เกิดมา 41 ปีพี่น้องครับ บ่เคยไปเบิ่งศิลปินลูกทุ่งด้านหน้าเวทีเกาะติดขนาดนี้ และไม่เคยจับมือใครเลยพี่น้องครับ น้องไรอัลถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ขนาดอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ผมเกาะติด ที่ผมติดตามมาตลอดระยะเวลา 2 ปีกว่าๆ นะครับพี่น้องครับ ยังบ่ปานนี้นะครับ และยิ่งได้ไปสัมผัสกับคนใกล้ชิดของน้องไรอัลนะครับ บ่ว่าสิเป็นตั้งแต่เข้าไปเจอ วินาทีไปเจอน้องมะปรางเนาะพี่น้องเนาะ รวมไปถึงนะครับ คุณพ่อคุณแม่และน้าๆ แฟนคลับของน้องไรอัล อบอุ่นแฮงพี่น้องครับ ต้องขอบพระคุณและขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเข้าไปเมื่อคืนนี้แล้วบ่ได้ทักทายผู้ใด เพราะผมไม่รู้จัก ต้องพูดตรงๆ นะครับ ถ้าผู้ใดฮู้จักผมในงานต่อๆ ไปนะครับ ทักทายกันได้นะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทาง อีกหนึ่งคนนะครับ ที่จะติดตามและนำเสนอผลงาน นำเสนอแต่สิ่งดีๆ ของน้องไรอัลและน้องอุ๋งอิ๋งสืบต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดประสบการณ์ที่ดีเลยทีเดียวในครั้งแรกพี่น้องครับ เข้าไปแล้วเห็นแล้ว มันดีใจ มันภูมิใจพี่น้องครับ มันตื้นตันใจ มีครั้งต่อไปแน่นอนนะครับพี่น้อง ผมเชื่อนะครับ หลายผู้หลายคนถ้าได้ไปสัมผัสแบบนี้ เจ้าสิหลงทางคือผมนี่แหละครับ หาทางออกบ่พ้อแน่นอนนะครับ บ้านหลังนี้อบอุ่นจริงๆ ครับ ไรอัลกาจบัณฑิต ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ อยากให้คนที่ยังบ่ได้มีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ บ่ว่าสิเป็นการเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งด้านหน้าเวที หรือไปเบิ่งน้องไรอัลด้านหน้าเวที พี่น้องครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ผมพูดมามันคือความจริงนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วสนับสนุนไปเถอะครับ เด็กดีเด็กกตัญญูนะครับ ที่บางคนนะครับอาจจะยังไม่รู้จัก อยากให้ลองเข้าไปสัมผัสเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้บ่มีอิหยังมากมาย ไปพอนี้แหละครับ มันตื้นตันครับพี่น้องครับ อธิบายเป็นคำพูดแทบจะไม่ได้เลยพี่น้อง เพราะมันจุกอยู่ในอกพี่น้อง ฟังแล้วได้ยินแล้วได้เห็นแล้วได้พบได้เจอแล้ว มันดีใจครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วอาจจะบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ กราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีครับพี่น้องครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ แบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ